สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะคะ ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เนาะ เมื่อวานโอ้ปังมากนะ เห็นไหม เห็น730ไหม มา910อีกนะทุกคน910ไม่ได้นะ ได้แต่10นะคะ เสียดาย ให้310 810มา910พนะ ได้อยู่ ได้ต่อไป ขอให้ปังๆนะทุกคน <laughs> มารอบต่อไปกันเลยนะคะ นะคะ ฟันศูนย์จ้า 03 06 09 51 54 58นะ ถ้าใครไปนะ แต่เราไปแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามัน3หุ้นนะเนาะ นี่ปากกาจะหมดอีกแล้ว ช่วงนี้ใช้ปากกากับกระดาษเปลืองมาก14นี่อาจจะเป็น74ก็ได้นะทุกคน อันนี้เรื่องจริง คำนวณตามสูตรค่ะ สูตรไปทางไหนเราก็ต้องไปทางนั้นกับเขานะ อย่าไป นอกใจสูตรนะทุกคน มันก็อาจจะแบบมาบ้างไม่มาบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็คือ นั่นแหละ ก็คือต้องมีเข้ามีหลุดบ้างแค่นั้นอ่ะ มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะทุกคน10เราไม่เจาะนะ เพราะว่าฟัน0ให้อยู่แล้วนะคะ5175ก็ไม่เจาะนะคะ แค่นี้ค่ะ เพราะว่าได้5อยู่แล้วนะคะ ถ้าใครเคยดูแนวทางเราก็ถ้ามี51อย่างเงี้ยก็ต้องมี57อยู่แล้วนะคะ มี5อยู่แล้วเราไม่ต้องไม่น่องนะคะ คำนวณแบบดึกมากง่วงนอน คำนวณไว้นะ กลางคืนเราก็คำนวณไว้ใช่ไหม1เช้าเราก็มาลงใบให้นะทุกคน เป็นอะไรที่ไม่ได้หลับได้นอน เพราะเราทำคนเดียวนะคะผมไม่มีใครช่วยนะ บางคนเขายังจะมี อะไรนะคนช่วย แต่เราไม่มีฮิว นี่นะคะทุกคน004นั่นเองนะคะ400ก็ได้004ก็ได้นะคะ นี่เด่น25นะทุกคนแก้วดักไว้ให้หมดแล้วนะคะ2กับ5นะ21 25 28 51 54 58นะถ้าใครไปตัวเด่นนะคะ วันนี้วันพระด้วยนะทุกคน ลาวออกวันพระแบบ มันยากมากๆนะ วันพระก็จะไปอะไรก็ไป อะไรวะ นะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน ไป125ก็ได้นะคะ125ในตารางอยู่แล้วเนี่ย พอไม่ได้จะให้ก็ได้125เอา นะ รู้จักเปล่าอาจารย์เดา จากอาจารย์เดาถ้าคุณรู้จักอาจารย์เดาเราก็รู้เพื่อนก็คุณก็จะรู้จักเรานะทุกคน ถ้าใครรู้จักอาจารย์เดาก็จะรู้จักเรานะคะเพราะว่าเราคืออาจารย์เดานั่นเองนะคะเดาไปหมดอะเดาอะ แต่จริงๆแล้วคำนวณตามสูตรค่ะไม่ใช่เดา 100% นะ มาคือมาไม่มาก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนแนวทางแต่ละแนวทางนะแก้วก็ สุดความสามารถละ ประมาณนี้นะคะขอให้โชคดีนะ